สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับ กับเจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนที่จะเข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเอง ไม่ใช่จริงๆ ไม่ใช่จะเข้าจริงๆ มันก็เข้าแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเราผมจะมาสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ และอย่าลืมที่จะคอมเมนต์นะครับ สามารถแชร์เรื่องราวต่างๆได้นะครับผมสำหรับรางวัลนะครับของเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนเราก็ไปดูกันเลย นี่ก็จะมีเจ้า Watchdog Man อย่างแน่นอนครับ แล้วก็จะมี Sonic Atomic ราชาทะเลดักชายราชาใต้ดินวัคซีนแมนอาชูล่าแล้วก็จักรพรรดิเด็กก็เหมือนเหมือนทั่วๆไปเลยครับ ปกติเลยครับ แต่ว่าที่ผมเล็งนะครับผมอยากได้อะตอมิกเพราะว่าผมยังไม่ได้เนาะแล้วก็อยากได้หมาเฝ้าบ้านแมนเป็นมากๆเลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปจิ้มไปอ่ะจิ้ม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 นี่หลอกไปหนึ่งที ดูดิหมาเฝ้าบ้านแมนจะมาหรือเปล่าอืมเปิดเข้ามานะครับ ก็ได้สีม่วงฉันไม่ขำไม่ออกหรอกนะ โอ้โห สมัยแมน มาจังหวะนี้ก็กดต่อไปเลยครับ อือหือกดรัวๆจนกว่าจะได้เลยดีกว่าเฮ้ย ยุงมา แต่ว่าเรามียุงร่างสองแล้ว กดไปอีกสิบใบครับ จังหวะนี้ โอ้โห แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป พูดอย่างนี้ มีลางสังหรณ์ว่าจะไม่ได้แน่นอนหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้ พูดอย่างไรไม่ได้ตบปากตบปาก อืมโอเค ไปต่ออีกสิบใบนะครับ อือหือกลุ่มฟูบุกิกำลังจะมีชื่อเสียงแล้วนะ จังหวะนี้ พายุนรกฟูบุกิ จริงๆฟูบุกิถ้าเกิดสมมติมาเป็นร่างสองก็ดีเหมือนกันครับ ก็แบบเป็น เอส อาร์ อะไรเงี้ย เพราะว่าก็น่าจะโหดอยู่นิดนึงเนาะ เอส เอส อาร์ อะไรเงี้ย ไปกดไปอีกทีนึงหือ อาร์ มารัวๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดถูกหรือเปล่า ใช้ใช้ตัวดำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อือหือ มาสองตัวต่อกันเลยจังหวะนี้ โอ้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 รีรีก่อนรีก่อนรีก่อน กดไปหนึ่งครั้งข่าวนี้กำลังประมวลผลจังหวะนี้จะได้หรือเปล่าทองมาไหมอืมอืมอาอาโอ้ เอส เอส อาร์ เจ้าพวกงี่เง่าที่คิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการด็อกเตอร์จีนัสแน่นเองโหไม่ต้องพูดเลยครับจังหวะนี้ ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกสีไม่เห็นจะมีสีทองสักตัวอ้าวไปกดอีกทีนึงโหอ้าวอือหืออือหืออือหืออาอา เอส อาร์ ครับ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตเห็นหรือไง อีไออัง ก็โอเค แต่เอาอะตอมิกมาหน่อย ไม่งั้นก็หมาเฝ้าบ้านแมนมาเลย กี่ใบแล้ววันนี้ ความยุติธรรม ความยุติธรรม โอ้โห ผมว่าน่าจะเจ็ดสิบใบแล้ว กดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ จังหวะนี้สีทองมา มนุษย์ได้สร้างมลพิษ เยี่ยม อ๋อ เอามาทำไม มีลางและมีลางว่าจะแบบร้อยแปดสิบใบแน่จังหวะนี้ มีลางว่าจะร้อยแปดสิบใบแน่จังหวะนี้ โอเคกดออกก่อน ตอนนี้เรากี่ใบแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลก่อนครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ประมาณประมาณแปดสิบใบแล้วแปดสิบใบแล้ว ก็ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยใบเนาะก่อนที่เรา จะได้การันตีเนาะ ไปกดต่อครับจังหวะนี้กดอีกสิบใบประมวลผลแล้วคราวนี้ก็มา อืมอืม เอส อาร์ นึกว่าจะสีทองหูสีทองต่อกันเลยไม่ได้เหรอฮะโหพายุนรกมาสามตัวแล้วนะสามตัวแล้วนะโอ้ยเหนื่อยเลยเนี่ย อา อา อืมอืม อือหือนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูอีกทีว่า <laughs> เปิดไปเท่าไหร่อ๋อร้อยสิบแล้วไปต่อไปร้อยยี่สิบกดเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ป่ามวลผลมาอืมโอ้โห เอส อาร์ มาหนึ่งตัวก็ยังดีก็ยังดี แต่ถ้าดีก็ เอส เอส อาร์ นะ เอส เอส อาร์ มามา เอส เอส อาร์ ไอ้เหี้ย <laughs> กดต่อไปเลยครับเขาร้อยสามสิบใบครับ เอส อาร์ มาแล้วโอ้โหผมผมดูทรงแล้วน่าจะปิดที่ร้อยแปดสิบใบแน่เลยจังหวะนี้ กดไปอีกหนึ่งทีโอ้โหร้อยสี่สิบแล้ว ถ้าเกิดร้อยห้าสิบไม่มาผมบอกกันเลย ปิดจ็อบที่ร้อยแปดสิบใบอย่างแน่นอนครับ ปิดจ็อบร้อยแปดสิบใบอย่างแน่นอน เอส อาร์ มันต้องมีสีทองสิมันต้องมีสีทองสิอย่างน้อยก็ขอสักสองตัวอย่างน้อยก็ขอสักสองตัวสีทองสีทอง ไอ้เหี้ย โอ้โหไปแล้วนะครับเหลืออีกสามสิบใบสุดท้ายไม่มาแล้วผมต้องเอาการันตีอย่างแน่นอนแล้วครับจังหวะนี้ เยี่ยมโอ้ไม่อยากคิดเลยจะทัศมากี่ผมจะเอาอะไรไปใช้ ไอ้บ้าเอ้ยกดต่อไปครับจังหวะนี้อือ เฮ้ยสีทองมา ฉันเป็นเพียงโอ้โห ได้หมาเฝ้าบ้านแมนสองตัวจังหวะนี้ มาแล้วครับหมาเฝ้าบ้านแมนแฟตทะลวง <laughs> อ่าจังหวะนี้นะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับโอ้โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ได้ Watch Dog Man นะครับคราวนี้เหลืออีกแค่หนึ่งใบเนาะหนึ่งใบปะวะหนึ่งใบปะไหนขอดูหน่อยอีกกี่ใบอีกกี่ใบในนี้ต้องเข้ากิจกรรมต้องเข้ากิจกรรมนี่อีกแค่ใบเดียวนะครับโอ้ทั้งนั้นผมก็สุ่มไปเลยครับแล้วก็ไปรับ Watch Dog Man นะครับทั้งหมด สองตัวด้วยกันนะก็จะได้รับการันตีหนึ่งตัวแล้วก็ Watch Dog Man ที่ได้มานะโอเค ค่อนข้างคุ้มค่านะจังหวะนี้โอเคเหลือเจ็ดสิบใบเนาะคราวนี้เราก็ไปกดรับ Watchdog Man เลยอ๋อได้เศษมาเจ็ดสิบนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปอัพกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าค่า status พื้นฐานของหมาเฝ้าบ้านแมนอยู่ที่เท่าไหร่ หกแสนสี่หมื่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปลงตู้เลยดีกว่า <laughs> กดไปเลยครับจังหวะนี้หมาเฝ้าบ้านแมนจากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสามมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็ไปดูดีกว่าว่าค่าพลังมันเพิ่มขนาดไหนนะจากตอนแรกอยู่ที่ประมาณหกแสนนะครับตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่เก้าแสนนะขึ้นมาอีกสามแสนนะเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ครับจากดาร์กชายนะย้ายมาให้หมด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 นะย้าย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 ทุกอย่างต้องย้ายครับย้ายมาให้หมดเอามาใส่ให้ Watchdog Man ที่ผมเตรียมไว้นะป๊าบ ป๊าบ ป๊าบแล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์ ใส่เข้าไปใส่จัดไปเวลร้อยป๊าบดูดิขึ้นมาเท่าไหร่หนึ่งล้านสามแสนนะครับโอ้โหวันนี้นะครับผมตั้งเป้าหมายไว้ประมาณล้านห้านะ <laughs> ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาลงทีมหลักเลยดีกว่าอืมหมาเฝ้าบ้านแมนเหรอ น่ารักกรุบกริบจริงๆเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาปั้นนะครับเดี๋ยวปั้นให้ถึงที่สุดเลยคราวนี้ปลดดาวก่อนครับ คราวนี้นะครับผมคิดว่า น่าจะขึ้นสี่ดาวได้ไม่ยากแต่ว่าผมค่อยๆเก็บไปนะครับจริงๆจริงๆผมก็มีนี่ เตรียมไว้แล้วนะแต่ว่าผมจะเตรียมให้ทัตสึมากิเนาะแล้วก็เก็บไว้คราวนี้ทักษะเราก็ปลดไปเลยครับอืมแล้วก็ทักษะนี้ผมเตรียมไว้เยอะมากเลยแปดร้อยกว่านี่กดไปแปดสิบเลยคราวนี้เราก็กดอัพไปอัพคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะดีไปเรื่อยๆเนาะว่าเจ้าหมา ผมจะดันได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณล้านหกเนาะไปเราก็กดไปเรื่อยๆครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็อัพได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าพอขึ้นอันนี้มันต้องใช้สี่ดาวผมต้องใช้เวลาฟาร์มอีกนิดนึงเนาะถึงจะขึ้นสี่ดาวได้แล้วก็โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะไปรีดาร์กชายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัพอาวุธข้างหน้ากันเนาะนี่กดคืนค่าไปเลยครับนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้อันนั้นนะการ์ดรีค่าสำหรับการ์ดรีค่านะมันจะรีพวกเลเวลนะต้องใช้ด้านบนเนาะโอเคเนี่ยเรารีค่าไปที่เรียบร้อยละเดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนกันดีกว่า ไปอัพพลังป้องกันก่อน <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้เลือดในการโจมตีเนาะนี่เราก็ใช้ไปเลยครับมาแล้วเมื่อกี้กูกดไปทำไมวันนี้บืนบืนบืน <gasps> เอ้าไอ้บ้าเอ้ยหลุด <laughs> มือไปกดตัวอื่นบืนบืนเอาใหม่อีกทีครับบืน บืนกดไปหนึ่งทีคราวนี้เราเอาเวลให้ตันเลยอีกแสนเดียวอะ อือหือเก้าเก้าโอ้ไม่ถึงร้อยฮะได้แค่เก้าเก้าโอ้โห แล้วก็กดอัพดาวไปก่อนเลยครับ บาบหนึ่งทีบาบสองทีสองดาวสองดาวสองดาวแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีครับอือหือขึ้นอย่างเยอะอันนี้เราก็คงอัพได้ไม่เยอะมากนะบายกด กดสำหรับการตีบวกข้างหน้านะครับผมก็อาจจะ อาจจะยังไม่ตีในตอนนี้นะเพราะว่าเงินด้านบนเห็นเงินไหมครับตอนนี้เหลือแค่หกหมื่นเดี๋ยวเราจะตีขึ้นแค่นิดเดียวก็พอเนาะเอาให้มันหมดแค่ตรงนี้ โอ้โหเฮียเลยไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ครับจังหวะนี้เอาแค่สักประมาณเรียกสี่สิบไปแล้วกันเนาะสี่สิบ ไปสี่สิบ อ๋ออ๋อนี่โอเคสี่สิบเนาะ ไอ้นี้ขึ้นสี่สิบเอ็ดละ อืมโอเคสี่สิบละโอเคให้อยู่ประมาณนี้ก็พอก่อนเนาะ อืมแล้วก็อาวุธนะครับแต่ผมจะเพิ่มความเร็วเนาะการ์ด buff ก็มีประมาณนี้ความเร็วยังขาดอีกแค่หนึ่งเหรียญหนึ่งตาไปอัพความเร็วหนึ่งที่ คราวนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบนะจะได้เปิดเป็นตัวแรกตอนแรกยุงเปิดเป็นตัวแรกนะครับห้าร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ตอนนี้ยุงไอ้แต่ตอนนี้ครับของผมได้เปิดก่อนแล้วโอเคคราวนี้ลองมาดูนะครับว่า ค่า status ต่างๆของหมาเฝ้าบ้านแมนอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำให้ถึงสองล้านนะครับแล้วก็มาเจอกันเนาะ
A few moments later.
สำหรับตอนนี้นะครับหมาเฝ้าบ้านแมนผมนะครับก็อยู่ที่สองล้านเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยร้านรอเรืออะไรนะสองล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ค่า status ตอนนี้ เอช พี อยู่ที่ยี่สิบเออไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดล้านบาทเลย <laughs> สองล้านเจ็ดนะครับแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง ความเร็วห้าอัตรา critical สามสิบหกนะครับแล้วก็อัตรา damage อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเดี๋ยวผมจะมารีอันนี้เป็นพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้าย ป๊าบกดรีไปแล้วเราจะมาอัพเลือดกันให้ถึงที่สุดเลย เจ้าคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับค่า status เราเพิ่มไหมเมื่อกี้สองล้านเนาะขึ้นมาสองล้านสองหมื่นเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผลกับค่า เอช พี สักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวก็ผมจะไป หาพวกดาวพวกอะไรมาเพิ่มนะครับแล้วก็เราก็จะมาอัพเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนนะให้ถึงที่สุดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ได้มาสุ่มเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนและทะยานเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนให้ถึง สองล้านนะครับค่าพลังโอเคสำหรับวันนี้อีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ